มาครับมาเป็นตัวแทนของรองอธิการบดีนะ
อืม ถ่าย สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
อ่าวันนี้นะครับต่อไปนะครับก็
สจนะสจ
จะมี
สองแปด
ท่านนะครับที่มีเกียรตินะครับประกอบไปด้วยท่านประสิทธิ์จุนขจร
เฮ้ยจอมาไหมครับ
นะครับ
โอ้ย
โอ้ย
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครท่าน
นี่เรารีบมากันเลยครับเนี่ยตอนนี้
มีมีมีรถกอล์ฟไหมฮะ
สมหมายม่วงกลม
มีรถต่อ
นะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร
<laughs> วันนี้วันนี้วันนี้เพื่อนเยอะมาก
อืม
เดี๋ยวจะจะพาไปเที่ยว
ท่านประดิษฐ์ทรงลักษณ์นะท่านเป็นรองประธานสภา
สะพานแดงนะครับ วัดเอ่อศูนย์พิพัฒน์สัตว์น้ำแล้ววัดโคกขาม
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครท่านสม
สะพานแดงสาดแสงเดือน
แน่นอนครับ เราก็จะไปเฮ้ยคนละ
ชาย ด้วงปั้น
คนละสะพานแดงกัน
นะสมาชิกสภาองค์การบริหาร
อ๋อ
ไปครับวันนี้ไปกันเลย
ส่วนจังหวัดสมุทรสาครนะ
สวัสดีครับ อ่าพี่นิสามาครับพี่นิสามา เออ มีอาทิตย์มีงวดหน้าอีกอาทิตย์หนึ่ง ยี่สิบเอ็ดอ่า <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับน้องจินโอ้โหมาสวัสดีครับ
มานานยัง
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ ไม่น่าจะมาดีเลยเนี่ย
ฮะทำไมอ่ะ
โอ้นี่พี่เปียกที่เป็น
เจ๊ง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 
เป็นนี่เปล่าวะ เอาเด้เอาเด้
เอาเด้เอาเด้เอาเด้
เอาเด้
สวัสดีครับ นี่วันนี้มาคันนี้ มาคันนี้
หากแม้เธอมีแห่งใดที่ฝัน ให้ฉันได้เป็นคนพาเธอไป ปั่นข้างเคียงเธอไม่ว่าใกล้ไกล จุดหมายที่เธอพอใจด้วยฉัน แค่ขอเพียงเธอมั่นใจ ฉัน ฉันจะไปพร้อมเธอปั่นล่าตามฝันที่ยิ่งใหญ่ ด้วยไอรักจากหัวใจ ที่จะพร้อมพาเธอไปด้วยกัน
เฮ้ยวันนี้ตามดูดเด็กอย่างเดียวละกู เออ เห็นก็ไปแว้นกันแล้วผมแล้วผมอยากไปด้วยเลยอ่ะ
ไปกับเปียก
โหใครจะมาเปิดประตูให้ผม
เปียกก็มีแม็กแม็กไม่ใช่เหรอ
ฮะมีฟอร์ซ่า ใครจะมาเปิดประตูให้ผม
ไปกับจานสีได้โอ้จานสีแม่งร้อยเดียว
โอ้ เฮ้ย เขาเรียกว่าปั่นอย่างปลอดภัย ให้ขี่บิดอย่างปลอดภัย
ผมกล่าวไปแล้วต้องกลับตีสองผมกินแล้วแหละก็เลยไม่ไป
หน้านู้นแล้วตามสาวอย่างเดียวไอ้พี่กบอ่ะ เออนานๆเขาออกมาดีให้เขาปลดปล่อยบ้าง เอาพี่เจฟ มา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  เฮ้ย เฮ้ย
สองสะพานที่สุดแล้ว
เฮ้ย
สะพานตรงสะพานนี้หมดแล้ว
เฮ้ยหมดทั้งคนหมดทั้งรถ
โอ้ยเส้นแรกเลยอ่ะ
เออ
ล็อกคอโอ้โห
โอ้ปวดแถวนี้หมา เขาต้องปล่อยมาเพราะไว้เฝ้าเฝ้า
เฝ้าสวนเฝ้าวัง
สวนเฝ้าใช่
เดี๋ยวนี้ยังพอโอเคอยู่
<laughs>
สวัสดีครับ
เห็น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 แผนกว้างอยู่ นี่ นี่นี่ <laughs> โอ้โหยภาพสวย <laughs> เดี๋ยวผมจะไป capture ตรงนั้น ก่อนก็จะมาปั่นกลางคืนนะฮะเข้าสามเมื่อเช้า เก็บแถว
เดี๋ยวหัวหน้าไปเลยเก็บแล้วเก็บแล้ว
เต็มถนนเลย นี่เราถ่ายไว้มีหลักฐาน
นี่มันจะมันจะมันจะนั่งลำบากนะเพราะว่ารถมันสูงไง มันนั่งมันนั่งลำบากมันนั่งมันนั่งลำบากกว่ารถนี้นะ
เนี่ยก็ซื้อของกัน นี่นะครับสะพานแดง โอ้ยแล้วเจ้า ในที่สุดเขาก็ได้กัน เอาสวัสดีครับพี่ มามาทักทายหน่อย
ทักทายหน่อย
โอ้ย ตั้งแต่เสร็จผมยังไม่เคยมาเลยนะ ที่เสร็จเป็นเรื่องเป็นราว สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับโอ้มากันเลยพี่ปูก็มาสวัสดีครับ เนี่ยสวยอีกแล้ว สวยครับพี่ปูสวย
ตากล้องนู่นนู่นไปถ่ายเดียว
เนี่ยโอ้ยมากันหมดเลย
โบกมือแบบนางงาม เดิน
อ่าอยู่กันหมดใช่ไหม
อยู่กันหมดเลยครบเลยค่ะ
ไม่ผมจะขยอมให้มันหัก นี่นะครับ สะพานแดง สวยมาก โอ้โหสวัสดีครับ เดี๋ยวคนสวย เขาถ่ายรูปกันอยู่ตรงนู้น
หนูนี่ตากล้อง
ยี่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมปั่นเฉลิมพระเกียรติเราจะใส่เสื้อเหลืองด้วยกันแล้วก็ธงติดกันนะครับวัดหลักสี่จากจุดแรกไปที่วัด เอ่อวัดวัดประสิทธิ์ วัดแรกวัดประสิทธิ์หลักห้าแล้วก็ไปตลาดน้ำท่าคาแล้วก็ไปที่น่าจะเป็นน่าจะนะเพราะผมยังไม่แน่ใจวัดศรีเพชรพัฒนาอันนี้เราจะไปร่วมกันทำบุญ
วนวนอยู่ในสวน
ถวายเพื่อเป็นพระราชกุศล
พี่มาปั่นสามจังหวัดใช่ไหม
ใส่
บอกเขาเลยนะว่า
ใส่เสื้อเหลืองใช่ไหมพี่
ใช่
เสื้อเหลืองเสื้อเหลือง
ปั่นสามจังหวัดปั่นสามจังหวัด
เสื้อเหลืองตัด
ปั่นตามเหลือง
สามจังหวัดเลยเหรอ
ใช่
ครับ พี่ โอ้ยตามตามพี่วิโรจน์กับพี่สุทินไม่ไหวหรอก ติดน้องอ้อมอยู่เนี่ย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 ถ่ายน้องอ้อมอยู่เนี่ย กระโดดข้ามเลยเติ้ล กระโดดข้ามเลย
เออหนูก็ว่างั้นแล้ว
ทำไม่ได้ก็ว่ายน้ำข้างๆเลย เอาซ้ายเลยเข้าซ้าย เราก็ออกจากสะพานแดงนะครับ โอ้โห พี่ช้างนี่ไม่ยอมเลยนะ ไม่ยอมเลยนะ ขึ้นเลยนะ โอ้ยต้นละตึง ฮะ อ๋อผมไม่ผมยังไม่ไปพี่ ยังไม่ได้ไปไปปลายปีครับ แปรควาเรียม เห็นไหมผมกะแล้วผมเอาสี่ร้อยคันนี้มา
เรียกกับพาหลงได้ไงเนี่ย
<laughs> บอก บอกพี่ลงพี่ลงพาไปกิโลไม่เพิ่มนี่ผมไม่ยอมนะ
ใครตำรวจเส้นทาง
เออ
ไอ้คนตำรวจพาออกมานี้เลย
ใช่ มาอีกต้องได้กิโลนะ
ก็ตัดออกมาเขาเรียบเลยไม่ใช่เหรอ
ตัดออกเลย
ถ้ากิโลหอดเนี่ย มีเครื่อง
เราจะจะปั่นแนวประมาณเฉลิมพระเกียรติแหละ แต่แต่ว่าชื่องานอะไรไม่ได้แต่ว่าเราจะใส่เสื้อเหลืองแล้วก็ติดธง แล้วก็
นะอควาเรียมนะครับอควาเรียม
ดูปลาพยูนไหม
มาไปลุย
ปลาพยูน
นี่ไง
ปลาพยูนเคยตื้นสองตัว
ไม่อนุรักษ์นะครับ มันอาจจะสูญพันธุ์ได้
โอ้ย
ตอนตอนนี้เสียศูนย์อยู่
เสียศูนย์
ตอนนี้ยังเสียศูนย์อยู่ถ้าอยากเสียพันหนึ่งออกมาครับ
โอ้โห ไม่จ่าย
นี่เพื่อนๆมา
ได้
เพื่อนจากต่างที่มาถ่ายรูปใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออได้อย่างเงี้ยสนุก
ดีมากเลย เอาดี
น่าจะมีเสื่อผืนนะพี่
ทำไมครับ
เสื่อผืนหมอนใบนอนเลยเนี่ยผมคิดถึงบรรยากาศเซเว่นตอนปั่นออแดก อยู่ข้างในกับพี่
มี นี่มีอุโมงค์เดี๋ยวตรงนู้นจะมีเป็นอุโมงค์ใหญ่เลยครับเป็นอุโมงค์
มานำไปเลย นี่ไม่ต้องไปถึงพัทยานะ ของดีสมุทรสาคร
มีตรงนี้
โอ้ยปลากระพง พี่เซนมีมะนาวไหม
มัน
ผมอยากนึ่งมะนาวอ่ะ
ตัวใหญ่มากเลยมีประมาณสักสองโล
เคยเห็นกองอยู่แถวในตลาดกับแมคโคร
ปลาสลิดทะเลที่เป็นลายข้างแก้มนั่นน่ะเหลืองๆนี่ลายของปลาสลิดทะเล ปลาสลิดทะเลครับ แต่เราไม่เคยเห็นหัวปลาสลิดด้วยเคยเคยเห็นหัวปลาสลิดไหม
ไม่เออ เห็นแต่ไข่
เออถ้าไข่เห็นตัวแล้วเราไม่รู้หัวปลาสลิดเป็นยังไง ใช่ไหม
ใช่ เออ เราไม่เคยเห็นเป็นสัตว์ทะเลที่ไม่เคยเห็นหน้ามันเลย
จริงปลาสลิดเป็นเป็นน้ำจืดแล้วน้ำเลี้ยงในบ่อ คู่เลยพี่แบงค์
อ่า
ตัวใหญ่มากกิน
ที่ไหน
ปลาอ่าวเราเนี่ย อ่าว ทะเลน่าจะเป็นเป็นท่าจีน
อืม
นี่ นี่ทำใหม่สวย น่ารักเด็กๆน่าจะชอบเลยอ่ะ อ่ะครับ พี่น้องกัน คือพี่โกไม่อยากให้ใครรู้เนี่ยพี่โกอยู่นี้นะ
ใครวะ
พี่โกอยู่นี้นะพวกเรา
เปิดหน้ากากหน่อยพี่ เปิดให้เห็นเป็นตัวเป็นตนหน่อยพี่
เหมือนเหมือนกลัวคนอื่นนี่คือคนแรกของตากล้องคนแรกชมรม
เนี่ยมาคู่เนี่ยมาคู่เลยเนี่ย
กลับบ้านเก่าหน่อยไม่มีงาน
อ่า เออเข้ามา
โอ้ ย
มาหากินข้าวฟรี
เออ พี่โกพี่ไก่เนี่ยมาครบเลยเนี่ย
เก้าโมงครึ่ง เออข้างในข้างในอยู่เยอะเลย
สี่คนครับหลอก
อะไร
ดู
น้องหลอกน้องมาเพิ่ม
อะไรไม่เท่า โดเมสติกเราเนี่ยเก่าแก่มากเลยเนี่ยลายคามเลยเนี่ย
อ่า นายคามนี่คือรุ่นแรกๆเลย
รุ่นแรกเลยเนี่ย
รุ่นแรกๆเลยอ่ะ
ขุดมาเนี่ยพี่จะเห็นนี่เนี่ยแตกลายงา
เสื้อดูเสื้อดูเสื้อ
ตอนนี้เราก็ออกจากอควาเรียม อุ้ย เมื่อกี้ยังไม่มีปลาหมึกเลย เนี่ยฮะ วันนี้พกมาแชลส่วนตัวมา <laughs> อย่างเท่ โอ้ยคือรถช่างภาพ ตะคิวตะคิว เพราะมันสิบห้าโลร้อนด้วย <laughs> วัดโคกขาม ขอไปขอเส้นเล็กแห้งก็ยังดี เอา นี่ก็ออกจากวัดโคกขามนะครับ ไปครับ ตอนนี้เราก็จะเลี้ยวเข้านิคมอุตสาหกรรมสินสาคร เส้นสินสาครครับเมื่อก่อนก็มาซ้อมกันประจำ เดี๋ยวใหญ่หันมาทักทายหน่อย คุยกับกล้องหน่อยเร็ว เดี๋ยวใหญ่ไอ้ต้อยมาเลย
ใช่ไหมเออแหมมันชิงช้าพูดมันน่าหลับเนาะ นั่งชิงช้าพูด
หอยใหญ่แป้งบาง ต้องร้านนี้เลย
น้ำเยอะ
หอยใหญ่แป้งบางต้องร้านนี้เลย
แหล่งแหล่งธรรมะด้วยไหมพี่
แหล่งธรรมะ
ใช่เราอยู่วัดไง
ใช่แหล่งธรรมะ